ทำไมฉันแค่โกหก ไอ้หูบ้าๆนี่ต้องโผล่มาตลอดเลยนะ ฉันไม่ใช่หมาจิ้งจอกสักหน่อย
เอาอีกแล้วนะนุช เรารู้นะว่างานที่นุชกำลังทำอยู่อ่ะ ป๊อปขอให้นุชช่วยทำอีกแล้วใช่ไหม สุดท้ายแล้ว นุชก็ต้องทำงานหนักอยู่คนเดียวอ่ะ
บ้าน่ะ ใครเขาจะไปทำงานให้คนอื่นล่ะ ไอ้ เดี๋ยวเราไปก่อนนะ
จู่ๆก็วิ่งหนีไป แปลกคนจริงฮะ
เอานุช ทำไมหนูหน้ากลายเป็นหมาจิ้งจอกมีหูมีหางแบบนี้ล่ะ นี่หนูไปโกหกใครเข้ามาเหรอ
ก็เพื่อนที่ทำงานนะสิแม่ มาถามเซาซีหนู จนหนูต้องโกหก เลยกลายมาเป็นสภาพแบบนี้ แม่คะ เมื่อไหร่หนูจะพ้นจากคำสาปนี้สักทีอะแต่ละวันหนูต้องคอยระวังตลอดเลยอะว่าจะหลบการโกหกได้สักกี่รอบ หนูต้องแอบในห้องน้ำนานๆ ออกมาก็ต้องโกหกอีก สุดท้ายก็ต้องหาทางแก้ไปเรื่อยๆ ไม่มีวันพ้นคำสาปนี้ไปได้สักทีอะ
แน่นอน ถ้าแกอยากจะพ้นคำสาป แกต้องหาคนแบบพ่อแกให้ได้นะ แกต้องหาคนที่มีรักแท้ ทนเห็นแก่กายร่างเป็นหมาจิ้งจอกได้ นั่นแหละ แกถึงจะหลุดพ้นคำสาปจากตระกูลเราได้
จากคนกลายเป็นหน้าหมาจิ้งจอก ใครจะไปทนหนูได้อะชาตินี้หนูจะไปเจอคนแบบพ่อได้ไหมเนี่ย
นี่ค่ะบอส ขนมเจ้าดัง ป๊อปซื้อมาเตรียมต้อนรับบอสเลยนะคะ
อืม ดีมากเลยคุณป๊อปคุณนี่รู้ใจผมจริงเลยเชียว เออไอ้นุชคุณเนี่ยต้องเอาแบบอย่างป๊อปบ้างนะแต่ผมก็ไม่ชอบอะไรแบบนี้หรอก แต่ซื้อมาบ้างมันก็ดี เออวันนี้ทุกคนอ่ะเข้าประชุมกับผมเลยนะผมมีเรื่องต้องคุยกับทุกคน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอาละ วันนี้ผมได้รับเรื่องมาจากลูกค้าของเรา ซึ่งคุณหญิงอ่ะโทรมาบอกผมแล้วเมื่อเช้า แล้วใครเป็นคนรับผิดชอบงานของคุณหญิง
เออ นุชกับป๊อปเองค่ะ
นี่เธอรู้ไหมว่าเธอทำอะไรลงไปอ่ะ
ฉันก็ทำตามหน้าที่ทุกอย่างที่ได้รับมอบหมายมา มันผิดพลาดตรงไหนเหรอคะบอส
ไม่เป็นไรหรอกนุชคนเรามันผิดพลาดกันได้ ในส่วนที่ของนุชทำเนี่ยมันอาจจะผิดพลาดก็ได้นะ
นี่เธอแน่ใจนะว่าเธอทำเรื่องนี้คนเดียว
ใช่ค่ะบอส
ดีมากเลยเพราะสิ่งที่เธอทำอ่ะทำให้คุณหญิงอ่ะต่อสัญญาจ้างเรายาว ให้เราดูแลงานการผลิตชิ้นงานรีวิวให้เขาด้วย
อ๋อ งานเนี้ยป๊อปเป็นคนให้นุชทำเองล่ะค่ะ ป๊อปว่าแล้วว่าคุณหญิงอ่ะจะต้องไว้ใจเราแล้วก็ชอบงานบริการที่ป๊อปทำให้
อ้าว นี่สรุปคุณป๊อปเป็นคนทำเหรอผมคิดว่านุชทำซะอีกนะเนี่ย
ใช่ค่ะ เรื่องนี้ป๊อปเขาเป็นคนต้นคิดเลยค่ะ บอสคะอยู่ๆหนูก็ปวดท้องขึ้นมาเลยอะค่ะหนูขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
นุชโอเคใช่ไหม
อืม
นี่นุชโกหกอีกแล้วใช่ไหม นุช ทำไมนุชต้องโกหกว่าป๊อปเป็นคนทำงานนั้นทั้งหมดด้วยอ่ะ ทั้งที่ไอซ์เห็นว่านุชเป็นคนจัดการความยุ่งยากทั้งหมดของคุณหญิงนั่นนะ
หนูไม่อยากหักหน้าป๊อปอะ หนูคิดว่าถ้างานมันออกมาดียังไงส่วนรวมก็ออกมาดีอยู่แล้วอะ นุชก็ไม่ได้อยากได้คำชมอยู่แล้วอะ
แต่นุชไม่ต้องโกหกก็ได้นี่
ไม่เป็นไรไอซ์ถ้าทุกคนโอเคนุชก็โอเค
แต่ไอซ์ไม่โอเคอะดิ ถ้านุชเป็นแบบนี้อีกครั้งหน้าไอซ์จะออกหน้ารับแทนนุชเอง
ขอบใจนะไอซ์ ต่อไปนุชจะไม่โกหกอีกแล้ว
ดีแล้ว นุช คืนนี้หัวหน้าเขาจะพาไปเลี้ยงนะ นุชก็ห้ามเบี้ยวด้วยล่ะ
ได้เลยไอซ์นุชไม่เบี้ยวแน่นอน
บอสคะร้านอาหารร้านเนี้ยอร่อยมากเลยนะคะป๊อปเนี่ยอยากให้บอสได้ทานอาหารอร่อยๆอะค่ะ
ดีมากเลยคุณป๊อป อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้ใครอยากกินอะไรอ่ะสั่งเต็มที่นะเดี๋ยวผมจ่ายไม่อั้น
งั้นป๊อปขอสั่งเลยนะคะ
จัดไปเลยคุณป๊อป
น้องคะ เฮ้ย ออฟฟิศเราเนี่ย มีทั้งหัวหน้าเท่ๆแบบบอส แต่ว่าก็มีเจ้าของแล้วไหนจะไอซ์ก็หล่อส่วนนุชก็สวย ฉันเนี่ยอยากรู้จริงๆเลยว่าเธอสองคนเนี่ยมีแฟนกันหรือยัง
ผมยังโสดครับ
โอ้ยแบบเนี้ยป๊อปจะมีหวังไหมนะ หรือว่านายมีคนในใจอยู่แล้ว
ผมมีคนที่ชอบแล้วครับ
หุย คงไม่ใช่คนในออฟฟิศใช่ไหม
ผมว่าป๊อปน่าจะเมามากแล้วแหละครับ เรากลับกันก่อนดีกว่านะครับบอส
แล้วเธอล่ะนุชเธอมีแฟนหรือยัง
อืม เรายังไม่มีอ่ะ
อ้าว แบบนี้ไอก็มีโอกาสละสิ
นี่ป๊อปพูดเรื่องอะไรอ่ะ ป๊อปเมามากแล้วนะ
แหมคนหล่อๆอย่างไอซ์เนี่ยเขาไม่สนใจเธอหรอกนี่นุชฉันถามจริงๆเถอะนะเธอเคยมีใจให้ไอซ์บ้างหรือเปล่า
ไม่เลย บอสคะพอดีว่านุชมีธุระด่วนที่บ้านนะคะหนูขอตัวกลับก่อนนะคะ
ได้เลยกลับดีๆนะ อะไรของเขา
บอสครับ งั้นผมขอตัวกลับเหมือนกันนะครับ
เอ้ยไอซ์จะรีบไปไหนล่ะ
ผมขอตัวนะครับ
อ้าวไอซ์ไม่อยู่ด้วยกันก่อนเหรอ ไอซ์ ทานต่อเถอะค่ะ
มา ทานต่อเลย
นุช เดี๋ยวสินุช นี่นุชเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่สบายเหรอ
ใช่อ่ะเราป่วยนิดหน่อยอ่ะแต่ไม่ได้เป็นอะไรมาก งั้นฉันขอตัวเข้าบ้านก่อนนะ
เดี๋ยวสินุช เราถามอะไรนุชอย่างได้ไหม เมื่อกี้ที่ร้านอ่ะ นุชพูดจริงใช่ไหม
เออ คือว่า
ถ้านุชพูดแบบนั้นจริง เราขอโอกาสนุชได้ไหม
โอกาส โอกาสอะไรเหรอ
โอกาสที่ เราจะได้เป็นแฟนกับนุชไง คือ เราไม่ได้จะเร่งเอาคำตอบนุชตอนนี้นะ แต่ เราอยากบอกให้นุชรู้ว่า เราชอบนุชนะ
ถ้าแกอยากจะถอนคำสาปแกต้องเจอรักแท้ที่เมื่อเขาเห็นหน้าตาแกที่กลายเป็นหมาจิ้งจอกแล้ว และเขาก็เข้ามากอดเราด้วยความรักจริงๆก็จะทำให้คำสาปนั้นหายไปได้
แล้วถ้าเราเป็นแบบนี้ ไอจะรับได้ไหม เราไม่เหมือนคนอื่น ไม่ว่าเราหรือใครในบ้าน เวลาโกหก จะถูกสาปให้หน้าตาเหมือนสุนัขจิ้งจอก
คิดว่าเราไม่รู้เรื่องนี้เหรอ ตกลงเป็นแฟนกับเรานะ
อ้าวพ่อหนุ่ม มาส่งเยนุชอีกแล้วเหรอ
สวัสดีครับคุณแม่
จ้ะสวัสดี
แม่รู้จักไอซ์ด้วยเหรอคะ
รู้จักสิก็คราวก่อนน่ะเขาก็มาส่งแก ตอนที่แกเมาคราวนั้นแกจำไม่ได้เหรอ พ่อหนุ่มคนนี้เขาเคยเห็นหน้าตาแกแบบนี้มานานแล้ว แม่ก็คิดว่าแกสองคนน่ะเป็นแฟนกันตั้งแต่วันนั้นแล้วเนี่ย แกให้พ่อหนุ่มคนนี้เห็นหน้าแกตอนที่แกเป็นหมาจิ้งจอกแล้ว
เป็นแล้วครับคุณแม่ เพิ่งเป็นวันนี้นี่แหละครับ
อะไร พูดอะไรเนี่ย แม่ฉันอยู่ตรงนี้นะ
โอ้ยนุชไม่ต้องคงไม่ต้องเขินมาแล้ว เพราะตอนเนี้ยแกก็พบรักแท้เหมือนพ่อแกแล้ว <laughs> ทีเนี้ยคำสาปก็ทำอะไรแกไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
พกปลาเน่าเข้าไปในบริษัทแบบเนี้ยรับรองโดนไล่ออกแน่ๆ ท่านประธานน่ะต้องเลือกร้านข้าวแกงของฉันมาเปิดที่บริษัทนี้เท่านั้น ไม่ใช่ร้านคู่แข่งอย่างแก
สวัสดีครับท่านประธาน
สวัสดีครับคุณไอซ์ พ่อค้าร้านข้าวแกงที่มาสัมภาษณ์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอ๊ะ นี่มันกลิ่นอะไรเน่าๆครับเนี่ย
อืม กลิ่นเน่าจริงๆด้วยครับ
คุณก็ได้กลิ่นใช่ไหมครับ แปลกจัง กลิ่นมันชัดเหมือนอยู่ในห้องเลยนะครับ
ท่านประธานคะ สวัสดีค่ะ ฉันแอนแม่ค้าร้านข้าวแกงค่ะ ที่จะมาสัมภาษณ์วันนี้ค่ะ
สวัสดีครับคุณแอน
ท่านประธานคะ ตายจริงกลิ่นอะไรคะเนี่ย เหม็นเน่าจังเลยอะค่ะ
น่าจะมีตัวอะไรตายในห้องนะครับนี่ขอโทษด้วยนะครับแต่เดี๋ยวผมขอหาต้นตอกลิ่นก่อนนะ
โอ๊ย นี่นายทำอะไรของนายเนี่ย
ครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ
ท่านประธานคะ ฉันรู้แล้วล่ะค่ะ ว่ากลิ่นเน่าเนี่ยมันมาจากไหน นี่ไงคะ นี่ นายพกปลาเน่าเข้ามาในห้องท่านประธานได้ยังไงอะพกเข้ามาสัมภาษณ์เนี่ยนะอี
ฮะ อะไรนะครับ ผมไม่ได้พกมานะครับ ผมไม่รู้ว่าไอ้ปลาเนี่ยมันอยู่ที่ตัวผมได้ไงก็ยังไม่รู้เลยครับ
ท่านประธานคะ ฉันว่ารีบไล่นายคนนี้ออกไปดีกว่าค่ะ ก่อนที่ห้องท่านประธานเนี่ยจะเหม็นไปมากกว่านี้อะค่ะอี
ไม่ได้นะครับท่านประธาน แล้วเรื่องที่จะเลือกร้านข้าวแกงมาเปิดที่บริษัทล่ะครับ
นี่ ขนาดปลาเนี่ย แกยังซื้อปลาเน่ามาเลย แล้วถ้าเกิดว่าแกเนี่ยนะ เข้ามาทำข้าวแกงให้กับพนักงานทุกคนที่เนี่ย พนักงานทุกคนไม่ต้องท้องเสียกันหมดเลยเหรอ
ไม่ใช่นะครับ ผมไม่ได้ซื้อปลาเน่ามานะครับ ท่านประธานครับ ให้โอกาสผมสัมภาษณ์ก่อนนะครับ ผมไหว้แล้วครับท่านประธาน
ผมเลือกไอซ์ครับ ให้มาเปิดร้านอาหารในบริษัทผม
เดี๋ยวก่อนนะคะท่านประธาน ท่านประธานทำแบบนี้ได้ไงอ่ะท่านประธานเลือกไอ้หมอนี่ได้ยังไงอ่ะ ฉันยังไม่ได้สัมภาษณ์กับคุณเลยนะคะ
ใครบอกนะครับ การสัมภาษณ์เสร็จสิ้นแล้วครับ และนี่คือคำตอบ
เดี๋ยวนะ ฉันไม่เข้าใจอ่ะ แล้วทำไมท่านประธานเนี่ยถึงเลือกไอ้หมอนี่ทำไมถึงไม่เลือกฉันอ่ะ
งั้นตามผมมาครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าทำไมคุณไอซ์ถึงถูกเลือก
คุณ นี่มันแม่ค้าขายปลาหน้าปากซอยนี่
ยินดีที่ได้เจอกันอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะท่านประธาน คุณตั้มคะ คุณตั้มจะให้ฉันขายปลาเน่าๆนี่ให้กับผู้สมัครทั้งสองคนจริงๆเหรอคะ
จริงๆแล้วจุดประสงค์ฉันเนี่ย ไม่ได้ต้องการให้สองคนนั้นซื้อหรอก ฉันแค่อยากดูวิธีการเลือกวัตถุดิบของเขา ว่าเหมาะสมที่จะมาเป็นแม่ครัวให้ร้านฉันหรือเปล่า
แล้วคุณตั้มจะให้ฉันขายปลาตัวละเท่าไหร่อะคะ
5 บาท
คุณตั้มจะให้ฉันขายปลาตัวละ5 บาทจริงๆเหรอคะ
จริงครับ ดูสิว่าปลาเน่าแต่ราคา5 บาท พวกนั้นจะซื้อไหม
ฮะ นี่อย่าบอกนะว่าร้านขายปลาเนี่ยคือด่านทดสอบพวกเราสองคนอะ
ถูกต้องแล้วค่ะ
นี่ฝัน ไหนคุณลองบอกหน่อยสิ ว่าทำไมคุณถึงเลือกคุณไอซ์ แทนที่จะเป็นคุณแอน
เรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะ ปลาจ้าปลาตัวละ5 บาทจ้า ปลาจ้าปลาตัวละ5 บาทจ้าปลาไหมจ้า ปลาจ้า
แม่ค้าขายปลาตัวละ5 บาทเองเหรอจ๊ะทำไมขายถูกจัง
พอดีปลามันตายนานแล้วละจ้ะแล้วก็เริ่มมีกลิ่นแล้วด้วยฉันก็เลยขายถูกๆอะจ้ะ
โหปลาขายถูกขนาดนี้ซื้อเอาไว้ทำกับข้าวขายพรุ่งนี้ดีกว่าลดต้นทุนด้วยถ้าอย่างนั้นเอา10 โลจ้ะ
10 โลเลยเหรอจ๊ะ แต่ว่าจะกินหมดเหรอคะ
อ๋อฉันไม่ได้ซื้อไปกินหรอกจ้ะฉันซื้อไปทอดขายอะ
เอาไปทอดขายเหรอจ๊ะ แต่ปลามันเน่าแล้วนะ ลูกค้าจะซื้อเหรอคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะชุบแป้งทอดกรอบๆเนี่ยลูกค้าก็ไม่รู้แล้ว10 โลเอาใส่ถุงเลยจ้ะ
จ้ะจ้ะ ซื้อปลาไหมจ๊ะ ปลาตัวละ5 บาทจ้า
ไม่ค่ะครับ อันนี้มันปลาไม่สดนี่ครับ แถมยังมีกลิ่นเน่าแล้วด้วยครับ
ใช่จ้าฉันก็เลยขายตัวละ5 บาทนี่ไง แล้วคุณจะซื้อไหมจ๊ะ
ผมไม่ซื้อหรอกครับ ปลามันเน่าแล้วครับถ้าเอาไปทำอาหารกินอาจจะท้องเสียได้ครับ อีกอย่างนะครับ คุณเองก็ไม่ควรเอาของใกล้เน่ามาขายนะครับ
คุณคะ
ครับ มีอะไรเหรอครับ
ขอบคุณนะคะที่เตือน ฉันจะไม่ขายปลาเน่าก็ได้ค่ะ
เออ ครับ
ถ้าอย่างนั้นปลาเน่านี่ก็ไม่ใช่ของคุณไอซ์ แต่เป็นของคุณแอนที่ซื้อมาจากคุณใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วปลาเน่านี่มันไปอยู่หลังคุณไอซ์ได้ไง
ก็เพราะว่ามีคนอยากสกัดคู่แข่งไงล่ะคะ
แบบนี้นี่เอง ผมเข้าใจแล้ว ถ้างั้นผมก็เลือกคนไม่ผิดสินะครับ ยินดีด้วยอีกครั้งนะครับคุณไอซ์
ขอบคุณครับท่านประธาน
ส่วนคุณแอนเนี่ย ผมคงไม่เลือกร้านคุณนะครับ เพราะนอกจากคุณจะเลือกวัตถุดิบที่ไม่มีคุณภาพมาขายให้คนอื่นกินแล้วเนี่ย คุณยังทำลายคนอื่นทางอ้อมอีกด้วยนะครับ เสียใจด้วยนะครับ คุณกลับบ้านไปได้แล้ว
โหย บริษัทบ้าอะไรวะเขาสัมภาษณ์งานกันแบบนี้ ไม่ง้อก็ได้เว้ย ไปที่อื่นก็ได้วะ เอามา